ชื่อนายฝนถาวรหมื่นครับเจ้าของบริษัทหจก.พยัคฆ์การโยธานะครับ พยัคฆ์การโยธาก็จะรับเหมาทำถนนนะครับ ตอนนี้เสร็จไป3โปรเจกต์แล้วครับอยู่ที่คอนสารด่านชั่งน้ำหนักของกรมทางหลวงแล้วก็ศรีบุญเรืองด่านชั่งน้ำหนักแล้วก็โคกโพชัยด่านชั่งน้ำหนักตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของปีนี้ของโปรเจกต์นี้ครับโปรเจกต์ใหญ่ครับผม ก็พอดีทางเซลล์คุณตั้มเพื่อนไปแนะนำที่ไซต์งานอำเภอภูเรือนะครับตอนนั้นทำถนนอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ เพื่อนก็เข้าไปแนะนำสินค้านะครับก็ได้รู้จัก XCMG ครับก็มองดูเรื่องรถเกรดกับชุดบดอัดครับผม ก็เจอทาง XCMG ไปแนะนำก็เลยได้ มาใช้บริการนะครับผม ก็ใบมีดก็คือจะเหมาะสมกับงานที่ผมรับนะฮะจะเป็นงานขยายไหล่นะฮะก็13 ฟุตนี่ก็คือจะเข้าไหล่ทางแคบได้ดีกว่า14 ฟุตนะฮะ ครับก็เลยเลือกใช้เครื่องจักรที่เหมาะสมกับหน้างานเรานะฮะ มาตาม PM ครับผมครบ ถึงเวลา50 ชั่วโมง500 ชั่วโมงเขาก็มา PM ปกติครับเพราะว่า Maintenance 4 ปีฟรีนะฮะ เรื่องการใช้งานตัวนี้โปรเจกต์นี้4 กิโล ใช้คันเดียวครับถือเอาอยู่ครับ3 เดือนจบครับก็ประหยัดครับในเรื่องน้ำมันตรงนี้ก็คือจะ save ไปได้มากนะครับคันนี้ผมเติม100 ลิตรต่อวันนะฮะ ครับก็คือ8 ชั่วโมงเต็มนะฮะ ในเรื่องความแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็คุณภาพนะครับก็จะแนะนำต่อเหมือนกันครับในกลุ่มธุรกิจรับเหมา ครับผม ในตัวผมเอง ผมชอบครับเพราะว่าในคุณภาพก็คือเต็มร้อยครับ ครับ มีเบอร์ติดต่อนะครับ065ครับ304 1293ครับ